ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมกับช่างต้นกันอีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมก็หลังจากที่เมื่อวานนี้นะครับผมเรามาตั้ง โครงสร้างของตัวบ้านนะครับผมก็ตั้งแต่เริ่มตั้งโครงเสานะครับตั้งเสา เวนาเสนะครับอาเสตัวนี้นะครับเสหัวเสาตัวนี้นะครับตัวล่างตัวนี้ อันนี้คืออาเสหัวเสานะครับผมแล้วก็ตั้งอกไก่นะครับแล้วก็วางตัวของจันทันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะครับผมวันนี้เราจะทำการวางเหล็ก แปรหลังคานะครับซึ่งเอาไว้รับหลังคาเมทัลชีตนะครับผมก็โดยส่วนประกอบของโครงหลังคาตัวนี้นะครับจะมีแก๊ปที่ยื่นด้านหน้ามาตรงนี้หกสิบเซนซึ่งจะติดฝ้าเป็นฝ้าระบายอากาศนะครับผมตัวด้านหน้าและด้านหลังนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวด้านข้างตัวนี้ผมจะใช้เป็นเหล็กแปรนะครับที่เป็นตัวยื่นออกมาเพื่อเอาไว้ติดฝ้าระบายอากาศนะครับผม ก็ตอนนี้ก็เตรียมของเตรียมเครื่องมือแล้วเดี๋ยวเตรียมตัวที่จะขึ้นเหล็กแปรกันนะครับผมก็ยังไงก็ฝากไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ YouTube ให้ผมด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวภาพหลังจากนี้จะเป็นภาพถ่ายแบบ hyper ถ่ายแบบเร็วนะครับผมก็ฝากเพื่อนๆไป